อย่าไป อะไรกับจานเจเลยเชื่อผม ถ้าใครอยาก save จานเจต้อง save พวกผมว่าพวกผมจะมีใช้ไม้ใช้ต่อไปไหมเวลาจานเจจุกอะ
ไม่เคยใช้เลย
เฮ้ย นี่คุณกล้าว่า คนที่จุกโหดที่สุดในโลกเหรอ
เออ
จุก King of the World เขาจะใช้ไม้ทำไมวะ
ใครเขาใช้วะ
เออ
ผมวนอากาศอะวนตีลังกาสามตลบมันก็ร้องกันหมดแหละฆาตกร
นี่คุณ เออ นี่คุณกล้าว่าแบบอาจารย์ผมเหรอ
ใช่
เออ
ผม
สองคนนี้เขาเข้าขา
ไปเลื่อนดูแชทเก่าๆอ่ะผมไปดูเลื่อนแชทเก่าๆอ่ะ martiie ทักผมมาเมื่อก่อน จานครับสอนผมจุ๊กหน่อยได้ไหม
เฮ้ย
ทำคลิปสอนหน่อยได้ไหมครับผมวนไม่เป็นเลย
มาร์ตี้ขนาดนั้นเลยเหรอ
กูไม่น่าพูดช่วยเมื่อกี้เลย อะไรวะ
ขนาดนั้นเลย จุ๊กเสร็จเราพร้อมวิ่งไปที่ต่อไปอ่ะ
ผมมา perk อะไรมาบ้างวะเนี่ย
ตัวอะไร
หายใจดังว่าลินแน่เลย โอนี้โอ
ฮะ
เอ้ากูใช้สปินนี่หว่า
นี้กินลิ
เอ้า
เฮ้ยไม่ใช่โอนี้
ผมปั้นอยู่บ้านใหญ่
โอนี้อยู่กับกูบ้านเล็ก
โอนี้อยู่
โอนี้โอ
บ้านใหญ่
บ้านฟ้า
นี้โอนี้โอนี้โอนี้
มาดิห
บ้านใหัญ่ปันฟรีบ้านใหญ่ปันฟรี
วม่วงหัวม่วง
อยากมีแผลว่ะอยากมีแผลว่ะอยากมีแผลว่ะอยากมี
เฮ้ย
ไล่ใคร
แผลว่ะ
เฮ้ยให้จาน
ไม่รู้อ่ะ
อยู่กับผมอยู่กับผม
เจจุก่อนเหรอเฮ้ย
เขาไล่ถูกตัวไรกอล์ฟรีบปั่นเร็ว
เฮ้ย
เชื่อกู
อะไรกันครับ
อยากมีแผลว่ะ
อะไร
อยากมีแผลอยากมีแผลอยากมีแผล
อุ้ยไปแล้วหนึ่งไปแล้วหนึ่งไปแล้วหนึ่งเบน
เอ้ย จานเจอย่าเจ็บนะเล่นยากนะ
อยากมีแผล
นี่เดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ยไม้มันแผ่นหนึ่งอุ้ยอะไรอ่ะ
กูบอกเลย เออเดี๋ยวกูบอกเลยว่า
อยากมีแผลว่ะ
อะไรวะ
คิลเลอร์กระทืบไม้กี่อันเดี๋ยวกูบอกให้
ยังไม่วนเลย
ไปลากมาหากูอีกลากมาหากูอีกเบน
เฮ้ย
เอ้า
อยากมีแผลว่ะครับ
กูปั่นใครเนี่ยอ๋อกูปั่นไก่ก๊อฟ
ผมอยากมีแผลว่ะโอ้นี้
ปั่นไม่ได้แล้วตรงนี้
ตัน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 
สองเบนสองสองแล้ว
ได้ตันปะวะพี่เอกบอกดี
ตัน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 
อันแรกไม่ได้อันที่สองได้ป่ะไม่รู้ไม่ได้มองแต่อันแรกไม่ได้
<laughs> มั่วแล้วมั่วแล้ว
ขอบคุณ member กองทัพหมาชิบะด้วยนะครับพี่กอฟฟี่
อยากเจ็บเจ็บว่ะครับ อยากเจ็บตัวว่ะครับ ตัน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 
ไอ้เบนไม้บ้าน
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เบนไม้บ้านฟ้าไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยของกู
กูเลยสัตว์
เฮ้ยนี่เพิ่งตันอันนี้เพิ่งตันอันนี้เพิ่งตัน
ตันตันตันจริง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 
เฮ้ย
ไม่ไม้บ้านฟ้าไปแล้วไม้บ้านฟ้าไป
อะไร
ตันจริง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 
แล้ว
เฮ้ยเพิ่งปรับ
ตันจริง
เฮ้ยมันมองมันยักหน้า
เฮ้ย พยักหน้าพยักหน้าพยักหน้า
มันบอกว่ามันจะเอาจานเจมันบอก
ใช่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 
มันบอกว่ามันฆ่า
ก็ให้มัน
ใช่ใช่เรา
จานเจแค่
มา
ปั่นเราปั่น
คนเดียว
ให้มัน
เราปั่นเรา
<laughs>
มา
ปั่นเราปั่นเราปั่น
คิดไง
ผมพูด
เราปั่นเรา
กับคลิป
เลยว่า
ปั่นอย่างเดียว
รีวิวโฟมของ
ให้มันมา
มันบอกว่ามันจะเอาจานเจคนเดียวอ่ะเอาดิ
จานเจมั่งครับ
ใช่ใช่เมื่อกี้พยักหน้าให้สองทีมันบอก
เออ
เฮ้ยหาโทเทมถอนก่อนดีกว่าว่ะ
ให้มันมาดิวะ
เฮ้ยวิ่งไปดูกันปะวิ่งไปดูกันปะวิ่งไปดูกันมาเร็วเขาไม่ทำอะไรเราหรอกเออเขาไม่ทำอะไร
ไปดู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 เอาโดนแล้วโดนแล้วเอาโดนแล้ว
ไอ้เบนซ์มาเบนซ์มานี่มาอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เออมาวิ่งไปดูกันเขาไม่ทำอะไรเราหรอกนี่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
นี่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 
เฮ้ย
เขาไม่ทำอะไรเราแน่เลยเขาไม่ทำอะไรเดี๋ยวดูจานเจ
ดูสเต็ปเอ้า โอ้โห
อยากเจ็บที่หน้าวะ
มันเอาเลือดแล้วโอเค
ไม่ทำไหม
มันเอาเลือดแล้ว
อะไร
ไม่ทำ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 เชื่อกูดิไม่เชื่อไม่ทำเบนเชื่อกูดินู่นอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่
วิ่งไปแจกเลือดเขาบ้าหรือเปล่า
คิดยังไงกับคลิป
นู่น
แจกเลือดเขา
รีวิวโฟมของจานเจบ้างครับ
อยู่ทางนู้น
อะไรวะเนี่ยผมงงไปหมดแล้ววะ
เฮ้ยทำไมฆาตกรทำอย่างนี้
อยู่ทางนู้นไปดิ ทำไมฆาตกรทำอย่างนี้
ทำไมทำอย่างนี้
บอส
มันจุกสู้ผมไม่ได้แค่นี้มันถึงกับต้องแบบโทรเกมเลยเหรอ
เฮ้ยเฮีย
เฮ้ย
หลบดิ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 
เฮ้ยไอ้เบนซ์ต่อไอ้เบนซ์ต่อไปนี้ไม่ได้แล้วไอ้เบนซ์ต่อ
เฮ้ย
เฮ้ยยากยากยาก
ไม่อยากอ่อนเลยว่ะ
พี่
น้องๆน้องๆดูดิผมจุกมาประมาณ 3 ถึง
เคยเล่นมาก่อนตัวนี้
ไปปั่นฟงปั่นไฟนะครับน้องๆ
เขาไปหาใครวะ
พี่ไม่เคยเล่นแต่พี่จุกได้น้องๆตัวเนี้ย
จันเจเอาไปดิ
ผมบอก ผมอยากเจอว่ะฆาตกรตัวเนี้ย
เขายืนนิ่งอ่ะ เอ้าเดินละ
ผมอยากเจอว่ะผมอยากเจอว่ะผมอยากเจอว่ะ
ฆาตกร perk ไม่ค่อยโหดนะคนเนี้ยยังไม่เต็มเท่าไหร่
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
ฆาตกรก็เล่นอะไรอ่ะ
เฮ้ยตีอะไรวะน่ะ
เขาเจอคนที่ใช่วะ
ผมงงไปหมดแล้วครับ
ผมงงไปหมดแล้วคร
เฮ้ยั
บ ตามผมครับผมไม่ใช่จานเจครับตามผิดคนแล้วครับ
เฮ้ยเรา
ไล่ใครก็เหมือนกันแหละน้องเอ้ย
เฮ้ยไปแล้ว
แน่เจ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตีไม้
ปั่น
ป่าไม้ไปหนึ่งเอ
โอ้หมดอ่ะพลังหมดแล้วอ่ะ
ไล่ใครก็เหมือนกันแหละน้อง
แล้วหันมาแล้วมายัก
มันใส่หน้ามันใส่หน้า
แล้วมาใส่หน้า คืออะไร กูไม่ใช่จานเจ โอ้ เฮ้ย
ไล่ใครก็เหมือนกันแหละน้องเอ้ย
เออเหมือนกันหมดแหละ
กอบไม้บ้านฟ้าไปแล้วนะเว้ย
เฮ้ย
หนุ่มไปตีใครไม่รู้
โดน ไอ้ย่อๆว่ะย่อๆว่ะแตก
เออตัวเองใช้
แตก
<laughs>
ไม้ไปแล้วด้วยตรงนั้นอ่ะ
แตกแตก
ใครแตก ดูครับน้องๆดูครับน้อง
ดูครับน้องๆดูครับน้องๆ
ๆไม่
2,000 ทุกคน 3,000 คนกำลังดูอยู่นี่นะครับเนี่ย
คือแบบว่า
ให้มาดิครับน้องๆ
แบบ วิ่งมาตรงเนี้ยโล่งหมดแล้วอ่ะจานเจใช้ไปหมดแล้ว
ใช้หมดอะไรผมใช้ไป2 แผ่นเอง
FC ปาร์ตี้นรก
ผมงงเลยอ่ะ
คุณซี่ปาร์ตี้มันขอบคุณครับ
ผมงงไปหมดแล้ว แมปหนึ่งมีไม้15แผ่นผมใช้ไป2แผ่นบอกว่าหมดแล้วผมงงไปหมดแล้วอะ
โอ้โหใช้เยอะดูดิวิ่งมาดูดิเห็นเลยแบบโอ้โห
แล้วอ่ะ
อันนี้ใครล้มเนี่ย
ไม้แบบ
แล้วอ่ะ
ผมใช้ไป2แผ่น
จานเจ
เจ
บอกว่าหมดแล้วอะ
ล้ม
จะใครอ่ะ
จันเจเหรอ
จะเจล้มดิจะมีใคร
เฮ้ยจันเจ
ผมสงสารฆาตกรผมอยากให้เขาแบบมีบทบาทบ้าง
อ๋อ
คนดู 4,000 คนช่องผมอ่ะกำลังดูอยู่เนี่ยโชว์สเต็ปหน่อยดิ
แต่ดูชาได้
ผมโชว์ไปแล้วตอนแรกมาดูในช่องผมเนี่ยเดี๋ยวผมอัพให้ดูไปพวกนะ
อยู่กับผม
ฆาตกรไม่เฝ้าเลย
แต่ตรงเครื่องติดคืออย่ามาเล่นเลยนะเว้ยคือไม้ไม่มีแล้วนะเว้ยตรงเนี้ย
อยู่กับผมอยู่กับผมอยู่กับผม
ก็มีอยู่ไม่ใช่เหรอพี่ตรงเนี้ยแถวเนี้ยแถวที่จานเจล้มอ่ะไม้โอ้โห
ไม่มี
3-4 แผ่น
หมายถึงตรงนี้หมายถึงตรงนี้ไม่มีแล้วแต่ตรงที่จานเจ
แผ่นบอกไม่มีงง ไปหมดแล้วโอ้โห
กลับไปแล้วกลับไปแล้ว
ล้มอ่ะไม่รู้ว่ามีเปล่าแต่ตรงเนี้ยไม่มีแล้ว
ดูทรงแล้วกูเฟส3 ป่ะ
ตรงไหน เนี่ยตรงเนี้ยตรงที่ผม
มาแล้วผมมาแล้ว
ไม่
มันจะกลับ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 
มาแล้วผมมาแล้ว
ไอเบนซ์มึงช่วยทันไหมเนี่ย
กลับกลับกลับช่วยดิช่วยดิกลับแล้ว
มันจะกลับมันจะกลับมันกลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว กลับแล้วกลับแล้ว
จันมา
แตก
น่าจะมีโมลิ
แตก
อะไรอะครับน้องๆ
มีสปินเขามีสปินเขามีสปินไอเบนซ์เขาเล่นสปินว่ะ
ไปแล้วอ่ะปั่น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 
โอ้ดิดูดิกูตายนะเนี่ยไม้ไม่มีแล้ว
ตายอะไร
ตาย
ตรงเนี้ย
ตายอะไร
เอาก็รู้อยู่ไม้จะ
ไม้ไม่มี
ไม่
ไปทำไมตรงนั้น
ไม้ไม่มีแล้ว
เกี่ยวไม่เกี่ยว
จานเจใช้ไปหมดแล้ว
เฮ้ย
ไม่มีไม้จะไปทำไมแล้วโอ้โห
เอ้ยอะไร
โอ
จานเจใช้ไม้ไปหมดแล้ว
เนี่ย
้
เนี่ย
โอ้จบแล้ว
ไม่ตั้งใจเล่นเดี๋ยว
อะไรกันครับเนี่ยหัวหน้าทีม
ไม้ไม่มีจะไปทำไม
ไว้อยู่กับกู
มึงต้องโทษคนใช้ไม้รู้ป่ะใช้ไม้ไปหมดแล้ว
เอ้ย
นี่อะไรกันครับเนี่ย
<laughs> อะไรกันครับ
ผมงงไปหมดแล้ว
ล้มสี่ครับ
โอ้พลังหมดพอดีเลยตัดเอ้ ย
โอ้โหยังอ่อนเลย zneb อะน้องๆไม้ไม่มีแล้วจะไปทำไมโอ้ผมงงไปหมดแล้วอะ
อะไรกันครับเนี่ย โอ้โหผมงงไปหมดแล้ว
กูนึกว่ามันจะพี่เอก
รักน้อน martiie มากมากเลยครับสู้สู้นะ
โอ้โห
ขอบคุณครับรักน้อง
ไปแล้วนะไปแล้วนะ
martiie มากๆเลยขอบคุณครับผมรักเหมือนกันนะ
เจ ทั้งวันว่ะถ้าอยู่กับผมอะที่ผมถ้าผมมีไม้คือผมประหยัดไม้ได้ทั้ง
มันเข้าไปในจุกเด็ก
อะไรวะ
ช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้
ไหนวะฆาตกรคนเนี้ย
กำลังช่วยอยู่กำลังช่วยอยู่
ไม่เท่าไหร่วะ
จะเจแอบ
มาแล้ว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 
จะเจแอบจะเจแอบ
ใครแอบ ผมกดชิปไม่หยุดเลยอะ
ปั่นดิปั่นดินี่เครื่องนี้ ใครย่ออยู่อ่ะใครหัวเขียวอ่ะ
ไล่ผมว่ะ
จันจี
โอ้โหจานเจทำอะไรอ่ะ
อะไร แมงวันเปล่าหัวเขียวอะ
เก็บสปินเก็บสปินกลัวกลัวเกิน
เออเก็บสปรินเฉยเลย
น้อนและ martiie เกิดวันไหนคะ
อะไรใครเก็บสปิน แมงวันหรือเปล่าหัวเขียวอะ
เก็บเดินใหญ่เลยเมื่อกี้เห็นเดินใหญ่เลยในบ้านใหญ่อ่ะ
มาแล้ว
มาดิวะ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 ก็มาดิวะ
มาแล้วมาแล้ว
ไปดิ
อะไรอะไรฟันวืดไปหนึ่งสเต็ปว่ะเอ้ยเขาเก็บสปินไว้ใช้จังหวะนี้น้องๆดูไว้นะครับผมจดจำและนำไปใช้นะครับ
อุ้ยสปินว่ะใช่หรือเปล่า เฮ้ย อันนี้มันสเต็ปตั้งแต่2015หรือเปล่าครับเนี่ย
Look and learn นะครับ Look and learn นะครับน้องๆ
รู้กันลืน
น้อน martiie แกล้งจานเจหน่อยค่ะ
ได้ดีจัดไป
โอ้ไม้ตรงนี้ยังเยอะ ไม้ตรงนี้ยังเยอะเขาบอกว่าไม้หมดอะครับผมแบบ
ปั่นว่ะ
ผมอยากจะแบบยกไม้ขึ้นตั้งไว้ให้เขาใช้ใหม่อีกรอบหนึ่ง
โอ้โหไม้หมดอ่ะ
martiie โชว์หน่อยดิ สักห้า
โชว์พับไม้
martiie จุกอยู่เนี่ยดูเด็ดดูเด็ดดู
อือหื
martiie
อ
ดู martiie แบบวนแบบ7-8 รอบอ่ะจานเจคือแบบโอ้โหวน2
เอ้า
รอบ
พวกคุณเอา Dead Hard มาพวกคุณก็วนได้ดิผมเอาสปินมา
<laughs> เกี่ยวป่าวะ
เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
พวกคุณเล่นจังหวะสองได้ผมมีแค่จังหวะหนึ่ง
เกี่ยว
ผมมีแค่จังหวะหนึ่ง
ผมงงไปหมดแล้ว
ผมก็งงไปหมดแล้วอะ
ไปแล้วไหมฮะเอ้ยตามผมมาอยู่
ตอนนี้ อ้าวมีคนมาบอกว่าตอนนี้กดผิดไปกดพับไม้ไอ้เบนซ์พับไม้เล่นจาน
โอ้โห
อะไรพับไม้อะไร
โอ้โหมีคนมาบอกอ่ะ
เออใครกดพับไม้เล่น ไม่มีใครเข้าพับไม้เล่นหรอก
ไม่ได้โซโหนะ
ใช่ใช่
ไม่อะไรอะไรอะไร
มานั่งพับไม้แกล้งคนอื่นอ่ะ
ไม่มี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 
เลือดเต็มแล้วเลือดเต็มแล้วเปิดพลังไปไหนไม่รู้
เลือดเต็มเนาะมาหากู
ให้มันมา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 
ฆาตกรรามเกียรติ์จานเจท่องให้ผมฟังหน่อย
ฆาตกรรามเกียรติ์
อาการลาปกรณ์สถานสุริยะจากพวกเราทำมากาตอับจากบ้านจะปฏิบัติอะไรวะลืมว่ะ
เฮ้ย
ไอ้มั่วแล้วกูว่าหลังๆเริ่มมั่วแล้ว
คนตั้งอะไรวะ เฮ้ยคนพูดจำไม่ได้
หลังๆเริ่มมั่วแล้วหลังๆเริ่มไม่ใช่แล้ว
อะไรวะ
ไม่ได้พูดนานไงไอ้วู้ฮู้ว่ะวู้ฮู้ว่ะ วู้
อาหารละอาหารกลางรามเกียรติ์
เฮ้ย
เห็นปะ
การลามกรสถานสุริยจักรสุริยคาตอารวะปฏิปัติ
เฮ้ยมั่วเฉย
ใครมั่ว
ไม่ได้กูหรอก
โอ้กดเบอร์อีไม่ติด
โอ้ มาตี
มันไม่มีไม้จันเจใช้ไม้หมดแล้ว
อะไรไม้ตรงนั้นอะไรผมยังวิ่งไปไม่ถึงตรงนั้นเลยมั่วเปล่า
แต่กูบอกมึงแล้วก๊อฟ
เดี๋ยวช่วยให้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 
กูบอกมึงแล้วก๊อฟที่มึงวิ่งมาตรงนั้นอะไม้ไม่มีกูบอก
ผมวิ่งวนอยู่ตรงบ้านเล็กบอกผมใช้ไม้ตรงนั้นบ้าเปล่า
เฮ้ย
งงไปหมดละ
นี่คนหรือปวกวะเนี่ย
งงไปหมดแล้ว
เฮ้ยมันมีโทเทมไฟมันมีโทเทมไฟมันมีโทเทมไฟ
นวลเหรอ
มันมีโทเทมไฟ
ใช่ปะเนี่ยแก
โมเปล่าโมแล้วโม
อีเดี๋ยวกูไม่ลงไปแกก่อนแกก่อนแกก่อน
จริงจริง จริงอ่ะไม่แกะก็ได้อ่ะงั้นผมไม่แกะผมไม่แกะผมวิ่งไปประตูละ
เอาไม่แกะกูไม่ช่วยนะ
อ่ะรอออกแบบรอออกอ่ะ
เปิดประตูอยู่ผมเปิดประตูอยู่ผมเปิด
แกก่อนเดี๋ยวกูช่วยเร็ว
เอ้า ก็บอกว่าผมหลอกอ่ะ
จานเจไปแกะดิจานเจไปแกะดิ
เอ้ยมันกลับมาไอ้เบนซ์มันกลับมาแล้ววิ่งเลยต้องวิ่งแล้ว
ช่วยเลยช่วยเลยช่วยเลย
บอกฝันดีน้อนหน่อย
ไอ้บล็อกไอ้ก๊อฟบล็อกไอ้ก๊อฟบล็อก
มีแทงหลังมีแทงหลังมี
ได้
ไอ้ก๊อฟบล็อกไอ้ก๊อฟ
แทงหลัง
แค่อยู่แค่อยู่แค่
ไอ้โนวัน
ไม่มีโอ้จะเจ๊มั่ว
โนวัน
โอ้โคตรหลอกโคตรหล้อกเลยท่ออยู่
โอ
เอาผมแค่
นี่ท่ออยู่นี่อะไรวะ
โทเทมไฟอยู่เอาฟังเสียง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 
โคตรหลอกเลยโคตรหลอกเลย
ไม่ใช่ขี้หมูกุ้งออกไป
อ้าว
เอาฟังเสียง
แล้ว
ดูฟังเสียงฟังเสียง
ไอ้ก๊อฟไอ้หมูกึ้งออกไปแล้วไอ้ก๊อฟ
เนี่ยฟังเสียงฟังเสียงเนี่ยเห็นไหมโทเทม
ไม่
<laughs>
ไฟน่ะ
หลุด map กูหลุด map กูหลุด map มัน
ไอ้
เอ้า
โดดออกมาจาก map เลย
ก๊อฟหมูกุ้งออกไปแล้วไอ้ก๊อ
อะไรนะ
ฟ
กูหลุดกูหลุดกูหลุดออกมาจาก
หมูกึ้งออกไปแล้วดูดิมีคนออกไปแล้ว
map กูเปิดประตูหลุด กูหลุด
เฮ้ยมีคนออก
เหี้ยแล้วออกไปแล้ว ไอ้เชี่ย
กูหลุด
รีบออกเกิน
มีคนจริงเพื่อน
กูบอกว่า
รีบออกเกิน
ออกเลย
กูหลุด
จันเจ
จะลงท่อออกดิ
กูหลุดกูหลุด
เอาไงจันเจ
ไม่ออกไม่ออกเดี๋ยวรอ martiie ก่อน
เฮ้ย
ได้
อ้าวรอ
จะออกต้องออกด้วยกันดิ
ออกเลยจะลงท่อจะลงท่อ
ไหมจะออกก็ต้องออกด้วยกันดิวะ
กูหลุดกูหลุด
ใช่ป่ะถ้าจะออกก็ต้องออกด้วยกัน
ประตูอยู่ไหนอะ
อยู่หลังบ้าน
ซ้ายอยู่ทางซ้ายอ่ะ
เห็นแล้ว
นี่ตรงรถเหลืองรถเหลืองรถเหลือง
ตรงที่เราเล่นกันตอนแรกๆอ่ะ
จะลงท่อ
โอ้โห martiie ออกไม่ได้แล้ว
ออกได้
ช่วยหน่อยเดี๋ยวสองคนสองคนน่ะสองคนมาบล็อกหน่อยดิสองคนน่ะมาบล็อกหน่อยดิ
เชื่อผมดิ อะไรวะ
ได้ออกได้ออกได้
จันเจรีวิวครีมหน้าตาอย่างกับณเดชน์แต่ทำนิสัยอย่างนี้มาบังผมหน่อย
โอ้โหสองคนไม่บล็อกเลย
อะไรวะ
เอ้ย
งงไปหมดแล้ววะ
ช่อง3 ล้าน subscriber มาช่วยผมหน่อย
เอาเอ้ยเนี่ยไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟเป็นคนพับไม้
ไอ้ก๊อฟมีคนพับไม้ไอ้ก๊อฟมีคนพับไม้ไปแล้ว
โอ้ ทำไมฉันเดฟเล่นอย่างนี้วะเนี่ยโอ้
เฮ้ยออกดีจะลงท่อกูจะลงท่อกูตายแหละมันบัตรลัด10แล้วมั้งเนี่ย
แต่ต้นเกมแล้วนะ ไม่ถ้
จันเจเราไงจันเจ
าเราจะออกเราต้องออกด้วยกันเว้ยเราจะไม่หนีออกก่อน
ใช่เราต้องออกด้วยกันเราต้องออกเห็นด้วย
มันบัตรลัด10แล้วมั้งเนี่ย
เรา
อะไรวะ
จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังใช่ไหม
ถ้าเราจะออกเราต้องออกด้วยกัน
ใช่เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
แม่ง อะไรเนี่ย
ไม้ไม่มีแล้ว
กูตายแล้ว
ไม้ไม่มีแล้วกูบอกมึงแล้ว กูบอกมึงแล้วว่าไม้ไม่มี
เฮ้ย zneb ไปบล็อกไปบล็อกหน่อยไปบล็อกหน่อยไปบล็อกหน่อย
เฮ้ยไอ้ยังไม่โดนเฉย
ได้ อยู่ไหนอะ
เย้ย
ไปบล็อกไปบล็อกไป
จันเจไม่ทันแล้วนะถ้าเราไปบล็อกออกไม่ได้นะ
เออว่ะ
โอ้แมงมุมทิ่มตูดกูแล้วแมงมุมทิ่มตูดกูแล้ว
เอายังสเนป
จันเจกูเลี้ยวอย่างไวเลย
ส
<laughs>
เลี้ยวอย่างเร็วเลยจันเจ
เนปเอายัง สเนปเอายัง
เทิร์นอย่างไว
สเนปเอายัง
แต่มึงดูเอาแล้วกันก๊อฟว่าเขารักมึงขนาดไหน
เอออะไรวะ
ไม่มีใครรักมึงเลยนอกจากกูกูหลุดแล้วไม่เก็ตไม่หลุดกูวิ่งเข้ามาช่วยกูได้เลย
ไม่มีมึงออกไปคนแรกเลยพี่เอก
มันหลุด
ถ้าหลุดมันก็ต้องเป็นเครื่องหมายอันนี้
มันบั๊ก
โนโนโน
ดิปักหลุดเลย
no no มันบั๊กมันบั๊ก
ออกไปคนแรกเลยบอกว่ารักคนเดียวแม่
มันบั๊ก
โอ้ดูดิเขาออกก่อนดูแต้มเขาดิ
มันบั๊กมันบั๊กมัน no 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 มันบั๊ก
ดูดิออกก่อน
ขนาด
ดูดิ
นี่ไอ้ก๊อฟ
martiie ตายอ่ะขนาด
ไม่
ตายอ่ะเออแต้มเยอะกว่า
martiie ตาย martiie ยังแต้มเยอะกว่าโซโห
no no
เฮ้ย
เฮ้ยใครอ่ะ
โอ้
ผมโดนลุมแกล้งเฉยเลย
น้องทิพย์เหรอ ขอบคุณ donate 500 บาทครับ thanks for donation ครับผมขอบคุณครับ การเจไม่ stream แต่
โอ้
ไม่ใช่กู
จบแล้ว หมูหมึกกุ้งโอ้